การดิวคณะรัฐมนตรีรอบนี้อาจจะดูเหมือนลงตัวนะครับแต่ไม่ได้ลงตัวเสียทุกเก้าอี้คุณประจักษ์ครับตอนนี้เนี่ย 100% หรือยังสำหรับโฉมหน้ารัฐบาลเพื่อไทย
ก็ประมาณสัก 80-90%
ใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้เสร็จแล้วเพียงแต่ว่าอาจจะยังมีกระทรวงที่ยังยื้อกันอยู่
ครับ
ระหว่างพรรคการเมือง นี่ยังไม่นับรวมในพรรคการเมืองเดียวที่ได้โควต้ามาแล้วก็กำลังยื้อแย่งกันอยู่ในส่วนของคนที่จะเข้ามาทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรี
ครับ
นะครับ
มันเหลืออะไรครับตอนนี้ที่ว่าไม่ลงตัว
คือเหลือพรรคใหญ่ๆพรรคใหญ่ๆกระทรวงใหญ่ๆที่ยังคุยกันยังเจรจากันอยู่ก็และเข้าใจว่าในท้ายที่สุดเนี่ยคงจะยื้อกันอีกพอสมควรนะฮะ
ครับ
ก็คือพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคการเมืองใหญ่เป็นแกนนำพรรค
ครับ
ภูมิใจไทยซึ่งเป็นพรรคใหญ่อันดับ2 นะซึ่งก็ยังมีเก้าอี้บางเก้าอี้เนี่ยก็ดึงกันไปดึงกันมาอยู่อย่างเช่น
ครับ
กระทรวงมหาดไทยนะครับเพราะว่าทางเพื่อไทยก็อยากจะได้คืนมาแล้วก็จะเอากระทรวงเกษตรไปคืนให้แต่ว่าทางพรรคภูมิใจไทยก็อยากได้กระทรวงมหาดไทยมากกว่ากระทรวงเกษตรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
และยังรวมไปจนกระทั่งถึงพรรคพลังประชารัฐ
เอ๊ะพลังประชารัฐมีเรื่องที่ยังดิวไม่ลงตัวอีกเหรอเพราะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเห็นพลเอกประวิตรออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองนะครับ
หายไปตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคม วันที่ประชุมรัฐสภาเพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะฮะ
ครับ
จนกระทั่งถึงวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยพลเอกประวิตรถึงเริ่มปรากฏตัวนะฮะ
ครับ
มีความเคลื่อนไหวครั้งแรกนับตั้งแต่ 22 เป็นต้นมาเป็นการ ประชุมคณะกรรมการเปลี่ยนแปลงเรื่องนโยบายสภาพภูมิอากาศ
ครับ
แต่ว่าก็ประชุมที่บ้านป่ารอยต่อนั่นแหละไม่ได้ออกมาข้างนอกครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวครั้งแรกของพลเอกประวิตรนะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ในวันโหวต เลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าสวซึ่งความจริงจะมีเสียงสนับสนุนคุณเศรษฐามากกว่านี้นะฮะมากกว่า482 เสียง แต่ว่าปรากฏมันมีตัวเลขการงดออกเสียงถึง68เสียง ซึ่ง68เสียงนี่แหละก็คือส่วนหนึ่งนั้นเป็นสวอยู่ในซีกของพลเอกประวิตรนะ
ครับ แล้วตอนนั้นจริงๆเท่ากับว่าพลเอกประวิตรเชื่อว่าสวของพลเอกประวิตรจะสกัดไม่ให้คุณเศรษฐาเป็นนายกและส่งไม้ต่อให้พลเอกประวิตรอย่างเงี้ยเหรอ
มันมีอยู่2กรณีคือกรณีแรกเนี่ยพลเอกประวิตรยังคงเชื่อหรือมีความรู้สึกว่าโอกาสที่คุณเศรษฐาจะผ่านการโหวตเมื่อวันที่
ครับ
22 สิงหาคมที่ผ่านมาอาจจะยังยากอยู่ เพราะประเด็นมันหลายเรื่องไงถ้าเราสังเกตเห็นเนี่ยสวตัวตึงหลายคนก็ยังเปิดประเด็นเกี่ยวข้องกับ
ครับ คุณสมบัติ
เรื่อง ความเหมาะสมนะครับในแง่ของการถูกกล่าวหาว่ามีนิติกรรมอำพรางสำหรับการเลี่ยงภาษีที่ดินจากการไปซื้อที่ดินที่ถนนสารสินที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ออกมาเปิดประเด็นหรือไม่
ครับ
นี่ยังไม่พอนะครับตามมาด้วยประเด็นที่มีการพูดถึงเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 60 จะทำวันแรกของการประชุมคณะรัฐมนตรีทันทีที่จะตั้งรัฐบาลได้สำเร็จสว
ครับ
ตัวตึงหลายคนก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ขยายผลเรื่องนี้หวังจะเพิ่มดีกรี
อ่า
เพิ่มความร้อนแรงให้กับเรื่องของคุณเศรษฐานี่ยังไม่นับรวมที่มีการเปิดประเด็นบอกว่าตกลงคุณเศรษฐาเนี่ยจะเป็นตัวจริงหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นลับลวงหลอก
อืม
ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้การโหวตเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม มันมีเหตุการณ์ที่มันพลิกผันเกิดขึ้น
ครับ
นะฮะนี่ยังไม่นับรวมพรรค พลังประชารัฐเนี่ยก่อนหน้านี้เคยยื่นเงื่อนไข
ครับ
เรื่องการจัดสรรโควต้ารัฐมนตรี
โหวตก่อนดีลทีหลัง
อันนั้นส่วนหนึ่งแต่ว่าพลังประชารัฐเนี่ยเขามีสส40
ครับ
คน
อืม
มากกว่ารวมไทยสร้างชาติ
ครับ
รวมไทยสร้างชาติมี36 คนแต่ได้โควต้ารัฐมนตรี4
อืม
คนเท่ากัน
อ่า
พลังประชารัฐขอ2+3ไง
อ่า
คือมันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ด้านหนึ่งเนี่ยมีความรู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองยื่นเสนอไปเนี่ยมันไม่ได้รับการสนองตอบ
ครับ
สองก็คือยังคิดว่าคุณเศรษฐาเนี่ยจะฝ่าด่านของสวเนี่ย ค่อนข้างที่จะยากอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นวันที่ 22 สิงหาคมมันก็เลยเกิดภาพที่มันไม่สอดคล้องกันเกิดขึ้น
ภาพคลิกสำหรับพลเอกประวิตร scenario ที่ตั้งไว้ไม่เป็นเหมือนกับที่คาดการณ์
ใช่ ระหว่างที่ทางพลเอกประวิตรเนี่ยซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ได้ไปด้วยนะวันนั้น
ครับ
แล้วก็เพื่อนร่วมรุ่นของตต.6 รวมไปจนกระทั่งถึงสวในสายของพลเอกประวิตรเนี่ยยังดูเหมือนว่าจะพยายามที่จะไม่โหวตไว้วางใจคุณเศรษฐา
อืม
หรืองดออกเสียง
ครับ
นะฮะแต่ว่าการเจรจาระหว่างรวมไทยสร้างชาติกับเพื่อไทยเนี่ยมันเจรจากันจบก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณเจษฎาหรือใครที่ติดตามในวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าระหว่างที่สวและสสอภิปรายเรื่องคุณเศรษฐาทวีสิน
อืม
4 คนแรกนี่ออกมาในลักษณะเดียวกันเลยก็คือพุ่งเป้าไปที่ข้อสงสัยที่มีต่อคุณเศรษฐา
ครับ
แต่หลังจากที่มีข่าวว่ารวมไทยสร้างชาติกับเพื่อไทยเขาเจรจากันลงตัวก่อน
ครับ
คนต่อมาคนที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 ที่ลุกขึ้นอภิปรายกลายเป็นคนละเรื่องเลย <laughs> กลายเป็นสนับสนุนเรื่องแนวทางการสมานฉันท์ปลองดอง
ครับ
สมควรที่จะโหวตเลือกคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
และในเวลาต่อมาพอผลโหวตออกมาเนี่ยตท12 ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่น
ครับ
ของพลเอกประยุทธ์
อืม
และสวในสายของพลเอกประยุทธ์เนี่ยไปเทคะแนนสนับสนุนให้กับคุณเศรษฐา
ครับ
แต่ในส่วนของสายบิ๊กป้อมเนี่ยพลิกไม่ทัน
อ่า
ก็เลยกลายเป็นว่า68 เสียงเนี่ยส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนใหญ่ด้วย
ครับ
มาจากสวในสายของบิ๊กป้อม
อืม
มันก็เลยส่งผลสะเทือนมาถึงเรื่องของการเจรจาเรื่องของการจัดสรรโควต้ารัฐมนตรีหรือแม้แต่กระทรวงนะฮะ
ครับ ครับ
มันกลายเป็นว่าแทบจะกลับมาลื้อกันใหม่คุณเจษฎาคงจำได้ว่ามันมีข่าวปรากฏขึ้นมาเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ไม่พอใจนะฮะ
อ่า อ่า
ถึงขั้นอาจจะมีการพิจารณาด้วยซ้ำไปว่าจะเอาหรือไม่เอาด้วยซ้ำไป
อืม
และกระทรวงที่เคยมีการพูดเคยมีการเจรจาไว้นะอย่างเช่นด้านความมั่นคง
ครับ
กระทรวงกลาโหมนะฮะ
หลายคนก็จับตาพลังประชารัฐจะคว้าเก้าอี้ของกลาโหมไหม
ครับในท้ายที่สุดเนี่ยเก้าอี้กระทรวงกลาโหมก็ไม่ได้ครับอย่าว่าแต่เก้าอี้รัฐมนตรีว่าการเลยรัฐมนตรีช่วยที่ขอไว้เนี่ยก็ไม่ได้ครับ
อ่า
กลายเป็นได้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาแทนที่มารองรับ
ครับ
พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณซึ่งเป็นน้องชายของพลเอกประวิตรนี่ยังไม่นับรวมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับเพราะว่า
อ่า อืม
อุตส่าห์จองเอาไว้นะครับขอเอาไว้เพื่อที่จะขยับชั้นของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
เป็นว่าการ
จากรัฐมนตรีช่วยขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการครับเพราะเจออย่างนี้เข้าไปเนี่ยมันก็เลยยังไม่แน่ใจด้วยซ้ำไปกระแสข่าวมันก็ยังสับสนอยู่นะครับว่าตกลงเนี่ยคุณธรรมนัสเนี่ยจะได้ตำแหน่งรัฐมนตรีเกษตรจริงหรือเปล่าเพราะบางโผบอกว่าจะไปอยู่แรงงานแทนแล้ว
อืม ครับ อืม อ่า
นะอุตส่าห์ไปเป็นแคนดิเดตแย่งกับคุณสมศักดิ์เทพสุทิน
ครับ
แต่ยังไม่รู้ว่าท้ายที่สุดเนี่ยจะเจรจากันยังไงเพราะว่าทางภูมิใจไทยก็อยากได้กระทรวงมหาดไทยมากกว่ากระทรวงเกษตรอย่างที่ว่าไว้เมื่อสักครู่ก็เลยพลอยฟ้าพลอยฝนส่งให้คุณสันติพร้อมพัฒน์ซึ่งก็หวังอย่างยิ่งเลยตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ยังรู้อีกคนหนึ่งว่าตกลงจะได้หรือไม่ได้ยังไงฮะ
อืม สุดท้ายวันนี้เนี่ยกลายเป็นที่โผมันยังไม่สะเด็ดน้ำเนี่ยเหลือดิวสุดท้ายของพลังประชารัฐแค่นั้นเหรอฮะ
คือพลังประชารัฐส่วนหนึ่ง
อืม
แต่อย่างที่บอกพรรคการเมืองใหญ่เนี่ย3พรรคนะฮะตอนนี้ที่ยังไม่ลงตัวโดยเฉพาะยิ่งเพื่อไทยกับภูมิใจไทยในแง่ของกระทรวงใหญ่
อืม
นะฮะส่วนตกลงกันเสร็จสรรพเรียบร้อยยังจะต้องรอดูว่าแต่ละพรรคจะส่งใครมาเป็นเจ้ากระทรวงนะ
อืม
ส่วนพลังประชารัฐแน่นอนพอมันมีเรื่องที่ไม่ไปโหวตสนับสนุนคุณเศรษฐาเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้ในฐานะที่พรรคแกนนำรัฐบาลอย่างพรรคเพื่อไทยมีอำนาจเต็มมากกว่าแล้วณปัจจุบันเพราะตำแหน่งนายกอยู่ในมือแล้ว
ครับ
อำนาจการเจรจาต่อรองเขากลับมาคุมความได้เปรียบได้
เป็นแต้มต่อครับ
เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับเพื่อไทยว่าตกลงจะจัดสรรให้กับพลังประชารัฐอย่างไร
เอาละครับเดี๋ยวคงจะได้เห็นโฉมหน้าที่ชัดเจนกว่านี้อีกไม่นานขอบคุณคุณประจักษ์ครับ
ครับ ยินดีครับยินดี